สวัสดีครับทุกคน วันนี้ก็อยู่กับ Nanon ภูดิส วัฒนะพาณิชมงคลนะครับ วันนี้ผมจะมา present โครงการการติดตั้งโซล่าเซลล์ของผมนะครับไปไปเข้าเนื้อหากันเลยครับ หลักการและเหตุผลนะครับ ก็คือการติดตั้งโซล่าเซลล์บ้านเนี่ย ถือว่าเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าในระยะยาวและยังมีประโยชน์อีกหลายด้านอีกด้วยครับ โดยสามารถลดค่าไฟได้สูงสุด เจ็ดสิบ ถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือน แล้วก็เป็นพลังงานที่สะอาดไม่ก่อให้เกิดมลพิษทางอากาศ และก็เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมอีกทั้งโซล่าเซลล์มีอายุการใช้งานที่ยาวนานอีกด้วยครับ ที่มาและความจำเป็นนะครับ ก็มี สอง เหตุผลนะครับ ก็เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ยครับ ครอบครัวผมเนี่ยติดตั้งขุดเหรียญคริปโตเคอเรนซีทำให้ต้องใช้ค่าไฟสูงในการขุดเนื่องจากการขุดต่อเนื่อง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เลยจำเป็นมากที่จะต้องติดตั้ง Solar Rooftop เพื่อประหยัดค่าไฟในเวลากลางวัน แล้วก็ร่วมกับใช้เวลาไฟฟ้า ที โอ ยู Time of Use คือระบบไฟฟ้า ค่าไฟฟ้าตามช่วงเวลาการใช้งาน ก็คือจะใช้เวลาไฟฟ้าเนี่ยจะถูกในเวลากลางคืนครับ แล้วก็ครอบครัวผมก็มีแผนวางแผนไว้ที่จะซื้อรถไฟฟ้าในอนาคต เพื่อประหยัดค่าเชื้อเพลิงในการเดินทางด้วยครับ วัตถุประสงค์ของโครงการมี ห้า ข้อดังนี้ครับ หนึ่ง เพื่อศึกษาหลักการการทำงานของโซลาร์เซลล์และโซลาร์เซลล์ประเภทต่างๆ สอง เพื่ออธิบายข้อดีและข้อเสียการติดตั้งโซลาร์เซลล์ในแบบต่างๆ สาม เพื่อวิเคราะห์ความคุ้มค่าและผลกระทบของการใช้งานพลังงานแสงอาทิตย์จากแทนพลังงานเชื้อเพลิง สี่ เพื่อประหยัดค่าไฟและเพื่อรองรับการใช้งานรถไฟฟ้า ห้า เพื่อขายไฟให้กับการไฟฟ้าครับ โซลาร์เซลล์คืออะไร โซลาร์เซลล์หรือเรียกได้ว่าเซลล์โฟโตวอลเทอิกนะครับ เป็นแผ่นที่ดูดซึมซับแสงอาทิตย์เข้ามา แล้วก็แปลงเป็นไฟฟ้ากระแสตรง ซึ่งกระแสตรงเนี่ยต้องเอาไปเข้าเครื่องอินเวอร์เตอร์ เพื่อมาแปลงเป็นกระแสสลับ ซึ่งกระแสสลับสามารถนำมาใช้กับอุปกรณ์ต่างๆในบ้านหรือว่าอาคารได้ โดยช่วยลดค่าไฟและเป็นพลังงานสะอาดที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมครับ หน้าที่แล้วอธิบายไปว่าโซลาร์เซลล์คืออะไร หน้านี้ผมก็จะอธิบายว่าโซลาร์เซลล์ทำงานยังไงนะครับ ก็ดูจากภาพกันได้เลยครับ คือขั้นแรกเนี่ยโซลาร์เซลล์เนี่ยดูดซับแสงอาทิตย์ ดูดซับแสงโฟตอนจากแสงอาทิตย์นะครับ จากนั้นพอดูดซับแสงมาเนี่ยข้างในเนี่ยครับ มันกระตุ้นให้อิเล็กตรอนในอะตอมของซิลิคอนที่เคลื่อนที่เนี่ยสร้างกระแสไฟฟ้าตรง พอสร้างกระแสไฟฟ้าตรงเนี่ยครับ ก็มาเข้าเครื่องอินเวอร์เตอร์ แล้วพอมาเข้าเครื่องอินเวอร์เตอร์ เครื่องอินเวอร์เตอร์ก็จะแปลงกระแสไฟฟ้าตรงเป็นกระแสไฟฟ้าสลับ ทำให้กระแสไฟฟ้าสลับเนี่ยนำมาใช้กับเครื่องในบ้านได้ หรือว่าอาจจะเอาไปไฟฟ้าที่สลับมาแล้วเนี่ย เขาก็จะนำไปเก็บไว้ในตัวแบตแล้วนำมาใช้ตอนกลางคืนนะครับ หรือสำหรับผมนะครับ ถ้าสมมุติมันเหลือเนี่ย เราก็จะนำไปขายให้กับการไฟฟ้า เพราะว่าจำนวนที่ใช้เนี่ยน้อยกว่าจำนวนที่ผลิตครับ ขั้นตอนการดำเนินงานมี สี่ step ดังนี้ครับ หนึ่ง วิเคราะห์การใช้พลังงานในบ้าน ตรวจสอบปริมาณการใช้ไฟฟ้าในบ้าน ของผมนะครับ เลือกติดตั้งขนาด สาม กิโลวัตต์แบบ on grid เนื่องจากผมคิด ผมขุดเหรียญคริปโตเลยใช้พลังงานไฟฟ้าเยอะ step สอง เลือกประเภทและขนาดของแผงโซลาร์เซลล์ Mono Half Cell Full Cell Poly หรือว่า Thin Film ของผมเลือกเป็นแบบ หก แผง Mono Half Cell ห้าร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับ ก็คือ Half Cell นะครับทุกคน ถ้า Half Cell ถ้ามีอะไรมาบังฝั่งหนึ่งอีกฝั่งยังทำงานได้ แต่ถ้าเป็น Full Cell ถ้ามีฝั่งหนึ่งโดนบังอ่ะ บังนิดเดียวอ่ะ ทั้งแผงก็จะทำงานไม่ได้เลย ก็เท่ากับแผงพังไปแผงหนึ่งเลย อันนี้ก็ไม่ค่อยดีครับ step สาม เลือกขนาดของอินเวอร์เตอร์ พิจารณาความต้องการพลังงานเฉลี่ยต่อวัน เลือกกำลังของแผงโซลาร์เซลล์ที่สามารถผลิตไฟฟ้าได้เพียงพอด้วยนะครับ หรือว่าจะคำนึงถึงแบตเตอรี่สำรอง อันนี้เป็นแบบไฮบริด เดี๋ยวผมเล่าให้ฟังครับ ของผมเลือกเป็นอินเวอร์เตอร์แบบ ห้า กิโลวัตต์ เพื่อรองรับการขยายแผงโซลาร์เซลล์แบบเพิ่มเติม แล้วก็ step สี่ ติดตั้งและการบำรุงรักษา ช่างเข้าสำรวจพื้นที่ แล้วก็เลือกอุปกรณ์การติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์ ทีมช่างของผมเข้าติดตั้งเมื่อ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ก็คือ on grid นะครับ โซลาร์เซลล์อ่ะจะทำไฟ จากนั้นก็จะนำไปใช้ที่เราใช้ประมาณในบ้านอยู่ในเวลาที่มีแดดครับ ที่เหลือเนี่ยที่ถ้าสมมุติเราใช้น้อยอ่ะเขาผมก็จะเอาไปขายให้กับการไฟฟ้าเป็นส่วนลดของแต่ละเดือนอีกครับ แต่ถ้าเป็นแบบ off grid ก็คือจะเก็บไว้ในตัวแบต ก็คือจะแพงขึ้นมาอีกเพราะต้องซื้อตัวแบต จะเก็บในตัวแบตแล้วพอไม่มีแดด เขาก็จะเอาไปใช้ตอนที่ไม่มีแดดครับ แต่ถ้าเป็นแบบไฮบริดก็คือทั้งสองแบบรวมกัน ก็คือจะจะไอทำไฟมาแล้วก็นำไปใช้ แล้วก็เก็บในแบตไปพร้อมกันนะครับ ก็เป็นตัวดีสุดแต่ก็แพงสุดครับทุกคน ขั้นตอนการขายไฟคืนให้กับการไฟฟ้าก็มี สี่ ขั้นตอนดังนี้ครับ ขั้นตอนแรกตรวจสอบโครงการและขออนุญาต ตรวจสอบว่าโครงการรับซื้อไฟฟ้าทีมของการไฟฟ้ามีเงื่อนไขอย่างไรตรวจสอบให้มั่นใจนะครับ ขออนุญาตการติดตั้งโซลาร์เซลล์จากการไฟฟ้าและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องยื่นออนไลน์นะครับ step สอง ติดตั้งระบบโซลาร์เซลล์ติดตั้งระบบแผงโซลาร์เซลล์อินเวอร์เตอร์และอุปกรณ์ที่ได้มาตรฐานระบบทำงาน ตรวจสอบว่าให้แน่ใจว่าระบบทำงานได้เต็มประสิทธิภาพ step สาม ขอเชื่อมต่อกับการไฟฟ้า ยื่นยื่นขอติดตั้งมิเตอร์ไฟฟ้าแบบสองทาง ให้เจ้าหน้าที่ที่การไฟฟ้าตรวจสอบและขออนุมัติระบบ step สี่ เริ่มการขายไฟและรับเงินส่วนลดค่าไฟฟ้า เวลาเรารับไฟเวลาเราขายไฟให้ไปใช่ไหมครับ แล้วเรารับมา เราจะได้เป็นส่วนลดค่าไฟฟ้าที่เราจ่ายให้เขาในแต่ละเดือนนะครับ สรุปงบประมาณที่ใช้ไปแล้วนะครับ ก็ค่าติดตั้งระบบโซลาร์เซลล์ rooftop ขนาด สาม กิโลวัตต์ อินเวอร์เตอร์ยี่ห้อ Solax หมดไป เก้าหมื่นห้าพัน บาทครับ ค่าธรรมเนียมมิเตอร์ ที โอ ยู หกพันหกร้อยสี่สิบ บาท ค่าธรรมเนียมขายไฟให้กับการไฟฟ้า สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบ บาท single line ที่วิศวกรรับรอง เก้าพันห้าร้อย บาท รวมทั้งสิ้น หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสามพันสองร้อยแปดสิบ บาทครับ ส่วนสไลด์นี้ครับก็เป็นภาพของแอปพลิเคชัน Solax X Cloud ของ Inverter ผมนะครับ จะสังเกตได้ว่าผมชาวบ้านผมเนี่ยกำลังใช้ สี่ร้อยยี่สิบเอ็ด วัตต์นะครับ แล้วก็โซล่าเซลล์ผลิตได้ สองจุดศูนย์ห้า กิโลวัตต์ ซึ่ง หนึ่ง กิโลวัตต์เท่ากับ หนึ่งพัน วัตต์นะครับ ก็ที่เหลือเนี่ยผมก็ไปขายกับการไฟฟ้าเห็นข้างล่างสุดไหมครับ หนึ่งจุดหกสาม กิโลวัตต์ นั่นก็คือจำนวนที่ผมนำไปขายให้กับการไฟฟ้าอยู่นั่นเองครับ อันนี้ก็เป็นข้อมูลการผลิตไฟฟ้าจากโซลาร์เซลล์ของผมนะครับ ก็คือนับตั้งแต่ที่ผมติดตั้งระบบโซลาร์เซลล์เนี่ย ผมผลิตไฟฟ้าจากพลังงานแสงอาทิตย์ได้ทั้งหมด เก้าพันหกร้อยแปดสิบเอ็ดจุดเก้าหก กิโลวัตต์ คิดเป็นค่าเฉลี่ยวันละ แปดจุดเจ็ดเจ็ด กิโลวัตต์ อันนี้เป็นข้อมูลณวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ผมติดตั้งโซลาร์เซลล์ตั้งแต่วันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ อันนี้ก็เป็นการวิเคราะห์ค่าไฟฟ้าของบ้านหลังจากติดตั้งโซลาร์เซลล์นะครับ จะสังเกตได้ว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ย ค่าไฟจะอยู่ที่ช่วงราคา สามพัน ขึ้นไป ก็คือแม้ที่บ้านผมจะติดโซลาร์เซลล์แล้ว แต่ยังมีการใช้ไฟฟ้าจากการขุดเหรียญคริปโตทำให้ค่าไฟสูงขึ้นจากต้นปี ปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึงต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่าไฟลดลงมาอยู่ประมาณช่วง หนึ่งพัน ถึง สองพัน บาท เป็นเพราะว่าบ้านผมเนี่ยได้ปิดระบบการขุดเหรียญเหรียญคริปโตไปแล้วครับ โดยช่วงค่าไฟฟ้าที่ต่ำที่สุดก็คือเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่าไฟฟ้าอยู่ที่ หนึ่งพันแปดสิบสาม บาท ในช่วงเวลาต่อมาเห็นว่าค่าไฟสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง ตั้งแต่เดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นเพราะว่าบ้านผมได้ซื้อไฟฟ้าและมีการชาร์จรถไฟฟ้า ก็เลยทำให้ค่าไฟสูงขึ้น แต่ก็ได้ประหยัดค่าไฟ ก็ได้ประหยัดค่าเชื้อเพลิงไปแทนครับ สำหรับภาพนี้เป็นกราฟสถิติการขายไฟให้กับการไฟฟ้า เดี๋ยวเราลองมาวิเคราะห์กันนะครับ ผมก็ได้เรียงอันห้าลำดับ อันดับว่าขาดเดือนไหนขายได้มากสุดให้ได้ดูกันแล้วนะครับ แล้วก็สามารถวิเคราะห์ได้เลยว่าเดือนธันวาคมเนี่ยถึงกุมภาพันธ์เป็นช่วงที่มีอากาศเย็นทำให้ค่าทำให้ใช้ไฟฟ้าน้อย ส่งผลให้เหลือไฟฟ้าขายกับการไฟฟ้ามากกว่าช่วงอื่นๆครับ สรุปผลโครงการ ผมได้นำวัตถุประสงค์มาเป็นตัวตั้งในการสรุปผลโครงการ และดูกันว่าบรรลุตามวัตถุประสงค์ไหมครับ หนึ่ง ผมได้เรียนรู้และเข้าใจหลักการการทำงานของโซลาร์เซลล์และโซลาร์เซลล์ในประเภทต่างๆ สอง ผมสามารถอธิบายข้อดีและข้อเสียการติดตั้งโซลาร์เซลล์ในแบบต่างๆ สาม ผมสามารถวิเคราะห์ความคุ้มค่าและผลกระทบของการใช้พลังงานแสงอาทิตย์แทนพลังงานเชื้อเพลิง สี่ ผมได้ประหยัดค่าไฟฟ้าและใช้งานแบตเตอรี่รถไฟฟ้าช่วงเวลา off peak ห้า ผมได้ขายไฟให้กับการไฟฟ้าเพื่อเป็นส่วนลดค่าไฟในแต่ละเดือน โดยสรุปแล้วการทำโครงการติดตั้งโซลาร์เซลล์ rooftop ที่บ้านนี้ ถือว่าบรรลุตามวัตถุประสงค์ แม้ แม้ยังจะไม่คืนทุนงบประมาณที่ใช้ไป แต่นับกันเป็นว่าเป็นการลงทุนในระยะยาวครับ มาดูภาคผนวกกันครับ และนี่ก็คือภาพการติดตั้งโซล่าเซลล์นะครับ ผมอยู่ด้วยทุกขั้นตอนตั้งแต่ยกแผงโซล่าเซลล์ขึ้นไปติดตั้งบนหลังคา จนถึงขั้นตอนที่ตรวจสอบการผลิตไฟฟ้าจากมือถือครับ และนี่ก็คือภาพการเข้าร่วมอบรมในงาน Solar School Festival สองพันยี่สิบสาม นะครับ อันนี้ผมก็ได้ไปศึกษาหลังจากการติดตั้งโซล่าเซลล์แล้วก็นำข้อมูลที่ผมได้เรียนรู้มานำให้กับเพื่อนๆในวันนี้ครับ ส่วนอันนี้ก็เป็นภาพเอกสารประกอบการขายไฟฟ้า อันนี้เป็นเฉพาะตัวอย่างบางส่วนนะครับ ส่วนอันนี้ก็เป็นตารางที่ผมทำนะครับ ผมจะเก็บข้อมูลไว้ว่าแต่ละเดือนเนี่ยผมใช้ค่าไฟฟ้าเท่าไหร่ ใช้ไปกี่หน่วย หน่วย on peak กี่หน่วย หน่วย off peak กี่หน่วย ราคาต่อ unit เท่าไหร่ แล้วก็ขายไฟได้กี่หน่วย แล้วก็ขายไฟได้กี่บาทครับ ผมทำเพราะว่าผมจะได้นำข้อมูลมาวิเคราะห์ได้ง่ายขึ้นครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการวิเคราะห์ค่าไฟฟ้าของบ้านนะครับ เพื่อนๆสามารถหาข้อมูลเพิ่มเติมกันได้เองเลยนะครับ เนื้อหาของคลิปนี้ก็ได้จบลงนะครับ หวังว่าคลิปนี้โครงการโซล่าเซลล์จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ แล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย ขอบคุณมากครับ